โรคหลอดลมอักเสบเป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบเยื่อบุของหลอดลมทําให้เยื่อบุหลอดลมบวมและมีเสมหะอุดหลอดลมผู้ป่วยบางรายหลอดลมบวมมากและมีเสมหะมากทําให้เกิดลักษณะเหมือนโรคหอบหืดโรคหลอดลมอักเสบมักพบร่วมกับการอักเสบของทางเดินหายใจส่วนอื่นด้วยเช่นไข้หวัดไซนัสอักเสบหรือปอดอักเสบสวัสดีค่ะสมพิศียดมวัฒอายุ61ปี ป่วยด้วยโรคหลดอดลมอักเสบเป็นมาเป็นเวลานานมากอาการเริ่มแรกที่เป็นก็คือมีเป็นหวัดบ่อยแล้วก็ไอไอที่ทรมานก็คือในเวลากลางคืนเราจะนอนไม่ได้ครึ่งนั่งครึ่งนอนต้องผูกมาดเวลาออกไปไหนก็ต้องใช้ผ้าปิดจมูกตลอดเวลาเราก็หาหมอหมอที่ของโรงพยาบาลนะคะแล้วเขาก็ให้มีไปดมยา น้ำพ่นยาค่ะน้ำพ่นยามันก็หายเป็นช่วงช่วงระยะเวลาแล้วก็เป็นต่ออีกพอเป็นต่อเนี่ยเราก็หมอกออ็ให้ยาพ่นอีกสองครั้งก็ยังไม่หายหลังจากนั้นเราก็ออมาพบโซนิตินค่ะการเริ่มทานโซนิตินครั้งแรกเนี่ยทานสีม่วงแล้วก็สีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็วิสการ ช่วงจังหวะนั้นอะไอไอมากๆเนี่ยหยุดค่ะทานหยุด3วันได้หยุดเลยค่ะน้ำมูกหรือว่าหวัดที่เป็นอยู่ไม่มีอีกเลยค่ะแล้วก็เราก็ผ่านมาเรื่อยๆในระยะเวลาที่3ปีเป็นเวลา3ปีค่นะนถึงตอนนี้เราก็รู้สึกว่าประทักใจมากแล้วก็ยัง ใช้ตัวนี้ต่อแต่ว่าเป็นระยะเป็นการห่างออกไปออกนอกบ้านก็ไม่ต้องใช้ผ้าปิดจมูกอีกเลยตอนนี้เราก็ไม่เป็นนะคะไม่มีไม่มีไอไม่มีเหนื่อยอีกเซอร์นนตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ